ครับผมต้อนรับทุกคนนะครับสู่ช่อง Mao4K Diary ครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันด้วยช่วงของเม่าคุงหุ้นเทคนิคนักปีนดอย เราจะมาวิเคราะห์หุ้นสดๆกันในช่วงนี้ ใครมาดูถึงตรงนี้ก็ขอให้กดไลค์ให้ผมคนละหนึ่งไลค์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมการทำคลิปต่อไป อ่ะ เราไปดูกันดีกว่าโดย เร็วๆไวๆเหมือนเดิมนะครับผม มาแบบคลิปสั้นๆ แบบเร็วๆไวๆกันแล้วกันนะครับผม นะไปดูตัวแรกกันเลยครับนะตัวแรกที่เราจะดูในวันนี้ตามชื่อคลิปเลยนะคือทีม หลายๆคน ก็ไม่รู้จัก อย่าว่าแต่หลายๆคนผมเนี่ยก็ยังไม่รู้จักทุกหุ้นในประเทศไทย แต่ว่าทุกคนก็ได้เพราะว่าคนก็รู้ไม่กี่หุ้นนะคงไม่มีใครดูเกือบทุกหุ้นนะยกเว้นคนจะมาวิเคราะห์งบการเงินกันนะครับผมนะแบบเกือบหุ้น นะวิเคราะห์เทคนิคเนี่ยไม่ครบแล้วครับผมนะแต่ผมจะพาทุกคนไปพยายามดูให้ครบนะครับ เราไปดูกันก่อนครับ TEAMG นะหุ้นนี้เป็นหุ้นของ Consulting Engineer นะหรือคือบริษัทที่ เป็นคน รับเหมาก่อสร้างนะจะบอกว่าเป็น บริษัท consult อีกที นะจะง่ายกว่าเราไปดูกันนะครับผมนะทีมนี้นะครับผม มี New High นะครับผมนะที่ราคา ที่ราคา สองจุดแปดสี่ นะส่วนใหญ่ก็จะมาเข้าซื้อ นะกันในราคานี้นะครับผมนะถ้าใครเฝ้าหุ้นตัวนี้ สองจุดแปดสี่ ครับผมนะซึ่งมีการให้ซื้อนะครับผมเมื่อเร็วๆนี้ด้วยในเดือนนี้ครับผมใครทัน นะครับผมนะเข้าซื้อกันไปแล้วที่ราคา สองจุดแปดสี่ บาท แถวๆนี้ เห็นไหมมันลงมาให้ซื้ออีกครั้งหนึ่งนะครับผม นะถ้าใครซื้อทันนะครับผม ใครซื้อทันที่เราซื้อตั้งแต่ตรงนี้ถูกไหม อ้าวครับผมนะแล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี นี่อยู่แดนบวกด้วยนะสโลปขาขึ้นอย่างนี้ก็ต้องบอกเลยว่าหุ้น TEAMG เนี่ยเป็นหุ้นขาขึ้นอย่างแน่นอน เราจะไปขายกันที่ไหนครับใน wave ที่หนึ่ง wave ที่หนึ่งครับหุ้น TEAMG แรกเราขายกันนะเป้าขายจุดแรกคือหกหนึ่งแปดเท่าครับ สามจุดห้า บาท เป้าขายจุดที่สองครับราคาขึ้นต่อ สองจุดหกหนึ่งแปด เท่าครับราคาสี่ บาท ถึงแล้วด้วยถึงแล้วคำถามคือ จะต่อหรือเปล่าในรายสัปดาห์ครับตัดขึ้นนะครับผมนะในแดนบวกเพราะนั้นราคานะครับผมระยะกลางไปต่อ ในส่วนของรายวันเนี่ยกำลังทะยานขึ้นในแดนบวกเลยเพราะฉะนั้น ราคานี่ก็จะไปต่อเรื่อยๆนะครับผมแต่การที่มันโดดขึ้นมาเยอะอย่างนี้ไม่ต้องหลอกเลยก็จะจะมีลดลงนะนิดหน่อย นะแล้วก็ไปต่ออย่างเพราะนั้น เป็นไปได้ที่จะขึ้นไปถึง สามจุดหกหนึ่งแปด เท่าครับราคาอยู่ที่ ห้าจุดหก บาทเพราะนั้น TEAMG เนี่ย ผม ทายเอาไว้นะครับผมนะว่าจะขึ้นถึง สามจุดหกหนึ่งแปด เท่านะหรือก็คือประมาณสัก ห้าจุด บาทนะบอกเลยว่าตรงนี้เนี่ยเป็นจุด sell three หุ้น wave ที่หนึ่ง ขาขึ้น wave ที่หนึ่งหุ้น ทีม จะน่าจะขึ้นถึง ห้า หกบาท ห้าจุดบาท ขึ้นถึงประมาณนี้ให้เป็น wave ที่หนึ่ง sell บาท นั้นเป็นหุ้นขาขึ้นเรื่อยๆนะครับผมนะในตอนนี้ที่นะก็ถ้าจะขึ้นไปถึง ห้าจุดหก ไหม ขึ้นถึง ห้าจุดหก บาทเนี่ยจากราคาเท่านี้เนี่ยก็น่าจะขึ้นอีกประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากราคานี้ปุ๊บขึ้นไป ห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีลงแบบตัวนี้นิดนึงนะอาจจะมีลงแดงๆแบบนี้นิดนึงนะครับผมนะก่อนที่จะขึ้นไปต่อ ว่าขึ้นไปเลยไม่แน่ใจ แต่ขึ้นแน่ ไปดูหุ้นตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะเร็วๆไวๆนะเราหุ้นอะไรนะ บอกไว้ว่า หุ้น CRC จำไม่ได้เหมือนกันว่าจะวิเคราะห์หุ้นอะไรนะครับ CRC ครับผมมาดู CRC ครับ New High ที่ราคาเท่าไหร่ครับ New High ของ CRC ครับผมก็ต้องบอกเลย High เนี่ยที่ราคา สามสิบเจ็ดจุดสองห้า บาท ห้า บาท ตรงนี้ถือว่าเป็น High ครับผม ว่าเป็น ก็จะซื้อกันอยู่แถบๆนี้ครับผม สามสิบเจ็ดจุดสองห้า บาท ซึ่งเคยแตะด้วยนะครับผม มาดู เอ็ม เอ ซี ตรงนี้ เอ็ม เอ รายเดือน ที่เห็นเนื่องจากราคาหุ้นเยอะพอ ครับเราไปดูรายสัปดาห์สักนิดสัปดาห์ครับ เอ็ม เอ ซี เนี่ยอยู่ในแดนบวกนะครับผมนะเป็น slope ขาขึ้นเพราะนั้นราคาหุ้นเนี่ย ในระยะกลางเป็นขึ้นนะรวมถึง New High ด้วยก็น่าจะเป็นต่อไป ในรายวันเนี่ยปรับขึ้นนะครับผมแดนบวก เพราะนั้นราคาเนี่ยเป็นขาขึ้นแน่ ระยะใกล้ๆหรือในสัปดาห์นี้เนี่ยมีความเป็นไปได้ที่หุ้น CRC เนี่ยเป็นขาขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้น CRC จะขึ้นแน่ๆเนี่ยก็จะขึ้นไปถึงราคา เท่านี้อย่างแน่นอนคือสองบาทสี่สิบสองบาทเนี่ยถือว่าเป็นแนวต้าน นะถือว่าเป็นแนวต้านสำคัญนะมีความเป็นไปได้ที่อาจจะแตะสี่สิบสองบาทนะแล้วตกลงมานิดนึงก่อนที่จะไปต่อนะครับผม ถ้าดูจากท่าทางแล้วเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยบอกว่ายากนะผมจะไปไหนต่อแต่ถ้าดูจาก เอ็ม ในสัปดาห์และรายวันแล้วเนี่ยมีความเป็นไปได้ที่จะเป็นขาขึ้นแล้วก็ทะลุนิวไฮที่สองบาท มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบ เพราะนั้นมีโอกาสทะลุ นิวไฮที่ สี่สิบสอง บาทมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นผมจะทายว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นหุ้นขาขึ้น นะเวฟหนึ่งนะครับผมเราอาจจะไป sell หาวันกันได้ที่ราคาประมาณสักห้าสิบสองบาท นะในจุดแรก sell วัน ให้เป็น sell วันเอาแรกครับผม sell วันเอาไว้เลยนะ sell วันเอาไว้ก่อนนะแต่ข้อควรระวังในหุ้นตัวนี้ นะตอนที่มันเจอแนวต้านเนี่ยสองเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นคือ ทะลุแนวต้านไปได้สี่บาทกับชะงักที่แนวต้านนิดนึงที่สี่สิบสองบาทนะหุ้นส่วนใหญ่จะเกิดการชะงักที่แนวต้านหมายความว่ามันจะลงมาทำฐานก่อนสักนิดนึงที่ราคาสี่บาท ส่วนใหญ่เนี่ยคนจะตบราคาหุ้นลงแนวต้านที่สี่บาทนะเพราะนั้นเนี่ยราคาหุ้นตัวนี้ พฤติกรรมคล้ายๆกันนะครับผม สี่สิบสองบาทปุ๊บก็จะราคาก็ชะงักอยู่ตรงนี้แล้วก็ถูกตบมาสักนิดนึงนะ แล้วตรงนั้นแหละถ้าเรามาดูกันอีกทีว่ามันตบลงแล้วเนี่ยมันจะทะลุแนวต้านสี่บาทไปที่ห้าสิบสองบาทได้หรือเปล่าหรือว่ามันจะตกลงมาที่ยี่สิบห้าบาท อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ผมการว่าน่าจะทะลุ ครับผมน่าจะทะลุต้านได้นะ เอล CRC นะผมไปที่ เพราะนั้นผมทายว่าหุ้น เนี่ย น่าจะเป็นหุ้นขึ้น นะครับผมเวฟหนึ่ง ขาขึ้นเวฟหนึ่งไปที่ ห้าสิบสองบาทห้าสิบ สี่ ไป sell วัน ครับผม บาท ราคาก็จะขึ้นประมาณสัก ครับใน เอาละครับผมนะวันนี้ก็อย่างที่บอกไปเลยไวๆเราก็จบ การกันแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมครับผมว่าดูมาถึงตรงนี้ก็ขอคนละไลค์ครับผมเข้ามาใน ใจให้ผมนะครับแล้วเราก็จะมาเจอกันวันต่อๆไปนะครับผมวันไหนก็กดติดตามเข้ามาในช่อง Mao โฟร์ เค Diary อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเพื่อผมจะมาไลฟ์วันไหนจะได้ดูนะจะได้เข้ามาคุยกันนะผมมาคอมเมนต์มาได้นะ ตอนผมไลฟ์เนี่ยขอกันเข้ามาได้ให้วิเคราะห์หุ้นตัวไหนฟังครับผมจะมา ฟังนะ หรือไม่ก็ไปคอมเมนต์กันใต้คลิปครับ นะแล้วผมจะมาวิเคราะห์หุ้นให้ฟัง ต่อได้นะ หรือไม่ก็ถ้าเกิดผมมีเคยวิเคราะห์ไว้แล้ว ผมก็จะมาใส่ลิงก์คลิปเอาไว้ให้นะ ว่าผมวิเคราะห์ไว้ว่าอะไร ผมขอลาทุกคนไปก่อนครับผม